โอ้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 ปั๊บ โอ้ สุดยอด ปึ๊บ โอ้เรียบร้อย โอ
เอาไว้ตีห้นู
ที่ปรับกระจกอัตโนมัติ อัตโนมือ
อัตโนมัติ
เอาอัตโนไม้
หนูดื้อเมื่อไหร่ตีมันนั่น
เออ แทมโก้เก้าพันเก้า
มันไม่ใช่โครงมันไม่ใช่ภู
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดาวดั้มซิ่งเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีงานวิ่งดินนะคะ ก็เลยถือโอกาสเอารถดัมมารับจ็อบเข็นข้าวนะคะ บังเอิญมาเจอพี่รถเกี่ยวค่ะ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ของเขาดีจริงๆค่ะ แรงทั้งคนแรงทั้งรถนะคะ ยอดฝีมือจริงๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวดาวพาเข้าไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
โอ้เรียบร้อย ปึ๊บ โอ้ย ปึ๊บ วะ แรงแรงแรง อย่างแรงเลยอ่ะ สุดยอด โอ้ สุดยอดใช่ปะ อึบ อึบโอ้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  โอ้ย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 เสียวแท้ เสียวแท้ อึบ โอ้ย เครื่องมาแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ ยอด อึบ อึบ อ๋อ ได้ไหม โอ้ย เอาไง เอาไง เอาไงเอาไงตั้งลำใหม่ก่อน อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนทางขึ้น เดี๋ยวไปขึ้นอีกทางนะคะ ปั๊บ สุดยอดจริงๆไม่ต้องพึ่งคนขุดนะคะ ขึ้นเองได้นะสุดยอด ปั๊บ ปั๊บ โอ้
เปิดฝาโปรงให้พ่อมา
ติดโบด้วย
เค เทอร์โบ หก เอช เคเทอร์โบ
ท่อช่างเอกบุรีรัมย์
ประกอบไหนนะ
ท่อช่างเอก
ช่างเอก ช่างเอกบุรีรัมย์
ช่างเอกเอกท่อซิ่งไอเอกท่อซิ่งชื่อแก
อืม แทมโก้เก้าพันเก้า
โบเดิมมันไม่ใช่โครงมันไม่ใช่โบโครงซิ่งมันตัวไอ้
แต่มันก็หอนดีนะ
เออ
ครับ อยู่ที่เราตั้งปั๊มกับธรรมนาไหม
อืม
มันหอนดี
นั่นอยู่ ถ้าเป็น เครื่องฮิโน่มันจะเป็นเครื่องเชียงกง แต่ถ้าเอาเป็นอีสุหรือคัมมินมันจะเป็นเครื่องแรก ก็เลยเอาอีสุเป็นเครื่องแรก
สวยสวย
กระบวนเป็นบัวเดิมไหม
ครับเป็นโครงเดิม แต่ว่าอีกตัวหนึ่งคันที่ว่าจอดซ่อมเนี่ยเป็นโครงซิ่ง
แรงแรงกว่านี้ไหมหรือว่าเท่าเดิม
แรงกว่านี้ มันมีสี่คันในประเทศไทยเท่าแก่ผมได้สองคัน
โอ้
แล้วศูนย์เขามาขอขอขอซื้อคืนเท่าแก่ไม่ขายเป็นรถต้นแบบ
อันไหนคันนี้อะนะ
คันไหนคันนี้หรือคันไหน
คันที่จอดอยู่นู่นเป็นรถต้นแบบ
โอ้
บริษัทมาขอซื้อคืนเป็นรถต้นแบบ เท่าแก่ไม่ขาย
อืม
ในประเทศไทยมีสี่คันนะเท่าแก่ไม่ได้สองคัน
โคตรแรงเลยอะ รถก็แรงคนก็แรง
แรงตรงปั๊มแปดด้วยเหรอตัวเดินใหญ่
โอ้
ตัวเดินสิบสองมิล
แบบขึ้นแบบไม่ได้ง้อคนขุดอะ
ตัวเดิน ช่วงล่างสูงแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยสูงก็ไม่เป็นแขนตัวที่ว่ากำลังทำอยู่กับตัวที่ว่าจอดอยู่อยู่เสริงสาง
อืม
อ๋อ
อันนี้ยกระดับ หนีนาลมโดยเฉพาะ
เออมาดัดแปลงใหม่
ครับ
มีนะลมเลยเพราะ
ครับรถ
เออ
ดันนาลมโดยเฉพาะเลย
อืม
ใจเฉยแล้ว
เออ ไอ้รถคันอื่นนี่ต้อง <laughs> ไปขุดไอ้นี่
งานเลย
ขุดคันนา คันนี้โคตรแรงอ่ะ
อันนี้มันสูงเกินเนี่ยมันไปไม่ได้หรอก
เออ
จกไฟฟ้า
ปรับ ใช่เหรอ
ไม้แย่เอา
ตัวปรับมันอยู่ข้างบนนู่น
ตัวปรับอยู่ข้างบน
ตัวปรับอยู่ข้างบน เอา
เป็นไม้ไม้แย่
เอาตัวเอาตัวปรับให้ดูด้วย
อ๋อ
ระบบไม้แย่
ระบบไม้แหย่
ตรงนี้อยู่ไหนแกสตาร์ทรถไถเพราะว่า
ไม่หลมไม่กลัวโอ้
หลวมไม่กลัว
สุดยอดสุดยอด หลมไม่กลัว
เอ้า ถ้ามันไม่หล่มมันจะได้มีช็อตเด็ดได้ยังไง
<laughs>
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์อยู่
แต่
เนี่ย
โหลไม่กลัว
เออ แต่รถเขาดีจริง เมื่อวานจะติดก็ไม่ติด
สี่รอบมันไม่ลง
ตั้งหลายรอบประวัตินั่งนั่งลุ้น
เออ
ช่วงล่างมันสูง คันใหม่ยิ่งสูงกว่านี้สูงมันเป็นแขนจากจากขึ้นมา
รถ เออ รถก็แรงคนก็ใจเออ
คนขับฝีมือด้วย
เออคนขับฝีมือด้วย
อันไหนที่ปรับกระจกมาดู
นะ
ที่ปรับกระจกเลยเนี่ยกระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้า
นี่ที่ปรับกระจก
โอ้
นี่ที่ปรับ
โอ
ไม้ตีหนู
กระจก้
โอ
ที่ปรับกระจก
เอาไว้ตีห้นู
ที่ปรับกระจกอัตโนมัติ อัตโนมือ
อัตโนมัติ
เอออัตโนไม้
หนูดื้อเมื่อไหร่ตีมันนั่น
เออ วันนี้เราก็เอารถมาใส่ข้าวด้วยนะคะ รับจ้างเข็นข้าวนะคะช่วงนี้ เออ รองานดินนะคะช่วงนี้ต้องหารับจ็อบไปก่อน ไปกับรถเกี่ยวนะคะ แทมโก้เก้าพันเก้านะคะเออถ้าจำไม่ผิดนะ แรงอ่ะ ติดโบด้วย สุดยอด
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็ ใกล้จะเต็มแล้วนะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปเข็นข้าวกันค่ะ ช่วงนี้รับจ้างเข็นข้าวนะ ใครเอ่อต้องการรถเข็นข้าวทักมาได้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ